บอกตามตรงเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามีหนังเรื่องนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นหนังของ GDH ด้วย คือปกติเนี่ย เราก็เป็นคนหนึ่งที่ดูหนังของ GDH แล้วก็ดูหนังไทยบ่อย เออ แต่เรื่องเนี้ย คือไม่รู้จริงๆว่ามี มารู้เพราะว่า เออ พี่สาวเราเนี่ย เขาเห็นเราเนี่ยดูหนังของคุณหว่องกาไวบ่อย แล้วพอเรารู้เท่านั้นแหละ เราก็ไปตามเสิร์ช ไปตามดูว่า อ๋อ เรื่อง One for the Road เนี่ย คือหนังที่ผู้กำกับฉลาดเกมโกง เป็นคนกำกับ เป็นคนสร้าง แล้วก็เรื่องนี้เนี่ย อ่า One for the Road เนี่ย ได้คุณหว่องกาไวมาอำนวยการสร้างด้วย แล้วพอหลังจากนั้นฮะ เราก็เริ่มได้เห็นอะไรมากขึ้น ได้เห็น วี ไวโอเลต กับสแตมก็ร้องเพลงประกอบหนัง ซึ่งโอ้โห ฟังแล้วก็ติดหูตั้งแต่วันนั้นมา ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ย คือคลิปหลังจากดูจบสดๆร้อนๆนะครับ ผมไปดูมาที่โรงภาพยนตร์ House ของสามย่าน มิตรทาวน์ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไปดูที่โรงภาพยนตร์นี้ อยากที่จะลองเปลี่ยนบรรยากาศ อ่า ใหม่ๆดูบ้างเนาะ เอาละเกริ่นมาพอสมควรแล้ว เข้าเรื่องเลยละกัน หนังเรื่องนี้เนี่ย ผมให้ความหวังไว้สูงมาก เพราะด้วยความที่มีทั้งชื่อของคุณหว่องกาไว ซึ่งผลงานเขาเนี่ย เราก็ตามดูครบหมดเลย ชอบการเล่าเรื่องด้วยภาพ แล้วก็ความเหงาความหว่องที่มันอยู่ในเรื่องนั่นแหละครับ ถ้าใครเคยดูก็จะรู้ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเลยก็คือเหล่าทีมนักแสดงฮะ ก็เป็นนักแสดงที่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างออกแบบ หรือว่าจะเป็นต่อธนภพ แล้วก็รู้จักกันอยู่แล้ว โอเค ความรู้สึกเลย ความรู้สึกส่วน อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมล้วนๆ โอเค ความรู้สึกสดๆเลยนะ เราขอแบ่งออกเป็นสามช่วงแล้วกัน ช่วงแรกของหนังนะ เรารู้สึกว่า เออ แม่งเท่ว่ะ มันเป็นหนังไทยที่ใช้การเล่าเรื่องด้วยภาพที่เราว่า เฮ้ย แปลกใหม่นะ แล้วก็บอกเลยว่าว่าการวาง Mood and Tone การเลือก อ่า สีที่ใช้ในงานภาพ หรือว่าการเล่าเรื่องด้วยภาพทั้งหมดเลยนะ พวกงานวิชวลต่างๆที่ออกมาให้เราได้เห็นผ่านทางสายตาเนี่ย ชอบมากเว้ย คือต้องบอกว่าชอบมาก สมเลยนะครับที่ได้รางวัล เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เนาะ ได้รางวัลจาก Sundance Film ซึ่งก็ไปดูมานะครับ ไปหาข้อมูลมา ก็เป็นในสาขาของการเล่าเรื่องผ่าน Virtual ก็พูดง่ายๆว่าเป็นการ อ่า เล่าเรื่องด้วยภาพทั้งหมดนั่นแหละครับ ในเรื่อง ก็สมควรครับที่จะได้รับ ก็หนังช่วงแรกเรามีความรู้สึกว่า เออ มัน ถามว่ามันมีความเศร้าไหมในมวลรวม มันก็มีนะ แต่มันรู้สึกว่า เออ มันยังแบบออกแนวกลมกล่อม แล้วก็เหมือนก็ค่อยๆปูทางไปครับ เราก็ได้ทำความรู้จักกับ ตัวละครทั้งสามนะครับ ซึ่งเป็นแฟนเก่าของอู๊ดหรือว่าคุณไอซึ ก็จะมีอ่า คนแรกเนาะก็จะเป็นคุณพลอยหอวัง คุณพลอยหอวังเนี่ยเออ ก็ เป็นคู่เป็นอะไรที่เราว่ามันเป็นความรู้สึกของคนรักเก่าที่เออก็ยังยินดีแล้วก็ยังคิดถึงกันอยู่ ก็ให้ความรู้สึกที่บวกๆกันทั้งคู่ฟีลกู๊ด โอเคมาต่อกันที่ คุณออกแบบเนาะก็เป็นคนแฟนคนเก่าคนที่สองของอู๊ด คุณออกแบบเนี่ยให้ความรู้สึก เออเลิกกันแล้วอะไม่อยากเจอแล้วอะคือ ตัดขาดกันอะ แต่ว่าลึกๆในใจก็ยังแอบคิดถึงยังแอบ คะนึงหาอะไรประมาณนั้น แล้วก็คนที่สามของอู๊ดเนาะคนสุดท้ายก็จะเป็นพี่ลุง พี่ลุงกับอู๊ดเนี่ยเจอกันที่นิวยอร์ก พี่ลุงเหมือนกับว่าจะ มีอายุมากกว่า อันนี้ดูมีดูเป็นความรักที่เออให้ความรู้สึกที่ดูเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าก็นั่นแหละตอนจบก็จบออกมาได้เอ่อไม่สวยเท่ากับ ตอนของคุณพลอยหอวังเนาะ โอเคอันนี้คือส่วนแรกของหนังเนาะก็จะเล่าเรื่องแฟนเก่าของอู๊ด อ่าในส่วนแรกเนี่ยขอเสริมอีกนิดนึงเนาะว่ามัน มันมีความหว่องแอบซ่อนอยู่เว้ยถ้าใครเคยดูหนังหว่องกาไวเนี่ยจะรู้ อ่าอย่างเช่นจุงกิงเอ็กเพรสหรือว่าเรื่องต่างๆเนี่ยเนาะมันจะมีความหว่องมีการใช้เทคนิคการเล่าเรื่องด้วยภาพแบบ low shutter speed ที่ให้ตัวละครเนี่ยเออมีความรู้สึกเหงาแล้วก็ คือเราได้เห็น reference ได้เห็นงานของหว่องกาไว มามีอิทธิพลต่อหนังเรื่องนี้เยอะมากพอสมควร รวมถึงการเลือกใช้เพลงอะไรต่างๆก็รู้สึกชอบประทับใจมาในส่วนที่สองเนี่ยส่วนที่สองก็จะเป็นช่วง ที่จะเริ่มเล่าในมุมของ คุณต่อธนภพบ้างเออ เราได้เห็นเบื้องหลังได้รู้จักตัวละครตัวนี้มากขึ้นได้รู้ว่าเออเขามีที่มาเป็นยังไงครอบครัวเป็นอย่างไรพื้นฐานปูมหลังเป็นอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญคือได้ทำความรู้จักกับ เออคุณวีไวโอเลต คุณวีไวโอเลตเนี่ยอืมเป็นแฟนไม่ใช่แฟนเก่าคนเดียวของคุณต่อแต่ว่าเป็นแฟนที่มีอิทธิพลในชีวิตมากที่สุด เพราะว่าเป็นคนที่ทำให้คุณต่อเออมาอยู่ในจุดปัจจุบันนี้ ทั้งเรื่องของอาชีพเรื่องของการเป็นบาร์อะไรต่างๆหรือว่าการไปอยู่นิวยอร์กทั้งหมดก็มาจากคุณวีไวโอเลต ก็ดูเป็นความรักที่ ค่อยๆเติบโตแล้วก็ดูแข็งแรง แต่ก็นั่นแหละพอมาถึงจุดที่สามของอ่าช่วงที่สามของหนังแล้วกัน เราได้เห็นเหตุผลว่าเออ ทำไมสองคนนี้ถึงเลิกกัน เราได้เห็นอะไรบางอย่างที่ตัวอย่างไม่มี เราได้เห็น เงาเราได้เห็น ด้านมืด dark side ของตัวละครตัวหนึ่ง เออจริงๆคลิปนี้มันก็กึ่ง spoil นะแต่ว่า ก็จะเล่าแบบนี้แล้วกัน เราได้เห็นเบื้องหลังของหนึ่งในสองตัวละครหลัก เออ เราพูดอย่างนี้ละกัน ก็เราได้เห็นว่าทั้งสองเนี่ย เกิดปมขึ้นมา เป็นปมที่นำไปสู่จุดไคลแม็กซ์จุดจบของเรื่องเลย ซึ่งส่วนเนี้ย เออ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่า เราไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่ะ เออ แบบ ก็เข้าใจเหตุผลนะ เหมือนกับว่าเขาใช้การเปรียบเทียบของสองตัวละครนะ ตัวละครหนึ่งในสองตัวละครหลักเนี่ย หนึ่งคนเนี่ยก็เป็นคนที่ เออ มีฐานะยากจน ไม่ได้มีฐานะร่ำรวย แล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นคนดีเนาะ เออ ก็คอยช่วยคอยอะไร คอย support อะไรตลอด ส่วนอีกคนก็ เออ บ้านรวย มีทุกอย่างพร้อม แต่ว่าใช้ชีวิต อืม สเปะสปะ ใช้ชีวิต คือก็เป็นคนไม่ได้คิดมาก เออ ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ตรงกันข้ามกับอีกคนหนึ่ง เราได้เห็นความอิจฉา ความริษยาเกิดขึ้นในช่วงหลังของหนัง แล้วก็นำไปสู่จุดจบที่เรา เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค จะมาย้อนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย อ่า มีอะไรอีกบ้างที่ยังไม่ได้พูดถึง เรามีความรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ มีการเล่าเรื่องที่คล้ายๆกับเรื่องเฉิมเหมือนกัน เรื่องเฉิมเนี่ยเป็นหนัง ที่ อ่า คุณหม่ำจกมกแสดงเนาะ เรื่องนั้นเนี่ยก็ ประมาณว่าคุณหม่ำเนี่ยขับรถเป็น taxi driver ตอนกลางคืน แล้วก็จะฟังสถานีวิทยุคลื่นหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการใช้เทคนิคการใช้เออ เป็นเหมือนสถานีวิทยุเนาะในการเล่าเรื่อง ซึ่งเราว่ามันให้ความรู้สึกที่คล้ายกัน แล้วก็อีกเรื่องนึงเราแอบคิดถึง How to ทิ้งเหมือนกันในระหว่างที่ดู เพราะรู้สึกว่ามันมี ความขมๆ ความเศร้าอะไรบางอย่างที่ เออ ตอนเราดูจบออกจากโรง เดินออกจากโรงเนี่ย มันก็ยังไม่หายไป แล้วก็ยังไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ มันพูดไม่ถูก เป็นความรู้สึกที่ มัน ตกตะกอนอยู่ข้างใน ถามว่าดูจบเรื่องนี้แล้วร้องไห้ไหม อินไหม ส่วนตัวก็ อิน แต่ว่าก็ไม่ได้ร้องไห้หรือว่าฟูมฟายอะไรขนาดนั้น ก็เข้าใจในเหตุผลของตัวละครแต่ละตัว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหนังเรื่อง One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ ส่วนที่ชอบ ก็อย่างที่บอกไปครับ เรื่องของภาพ เรื่องของเพลง เรื่องของ ภาพเนี่ยชอบมาก เพลงก็ค่อนข้างชอบ แล้วก็เรื่องของตัวละคร เรื่องของ acting นักแสดงคือ จริงๆเรื่องเนี้ยจะให้ถ้าเต็มสิบก็อยากให้เต็มสิบนะ แต่ว่าก็ไม่ชอบในส่วนหลังเท่านั้นเอง ก็ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ